สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้องผึ้งสุดารัตน์ลำเพลินโชว์
3883
Official นะคะ
บัว
เมื่อนี้
ได้แต่เดียว
เฮามาเล่น
แมน 38
อยู่ที่พระประแดงอาเขตเนาะค่ะพ่อพ่อแม่แม่คนใดอยู่ไกลไปให้กำลังใจน้องผึ้งและทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์แน่เด้อค่ะเมื่อนี้น้องผึ้งก็มีโอกาสได้เข้ามาวัดที่น้องผึ้งอยู่เนาะค่ะวัดพระสมุทรเจดีย์ห่างจากงานประมาณ10กว่าโลค่ะ
มีสิทธิ์พอตางกับถึง
7 โล7 โล
พี่ซ้ายบ่ว่างไปฮับก็เลยพากันเหมาแท็กซี่มาค่ะ มากับน้องขิมแล้วก็น้องแก้มนะคะ มานอนอยู่ศาลาบักใหญ่ซุ่มเย็นคักจ้า <laughs> ตอนนี้ก็บรรยากาศกับชีวิตแต่ผ้าเหลืองเด้อค่ะรอบอยู่ ความจริงน้องผึ้งอยากถ่ายเลี้ยวๆให้เบิ่งหม่องน้องผึ้งอยู่หม่องน้องผึ้งนอนแต่กี้เคยอยู่นอนจังใดเนาะค่ะ แต่ว่าเวลามันก็บ่มีเนาะค่ะกระชั้นชิดแล้ว อันนี้ก็เลยสิมาถ่ายคร่าวๆเป็นคลิปช็อตให้เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นพี่ซ้ายนะคะ เป็นโชเฟอร์ขับรถให้หลวงพ่อค่ะ
ทายมา
เอาสิได้ดังนะว่าคุณนะ
เอาไทยพอเที่ยงในนั้น
เออ
สิถ่ายอยู่
ไป
อันนี้นางแก้มก็เป็นยูทูบเบอร์เริ่มถ่ายกับหมากับแมวแล้วจ้า
แมนเหรอ
นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่หม่องกุฏิหลวงตาเนาะค่ะ อาจสิรกแน่เพิ่นหัวก็เก็บขยะขายเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ สภาพการเป็นอยู่อยู่กุฏิหลวงตา น้องผึ้งก็มาเรียนหลวงตาทรงเรียนเนาะค่ะ มีโอกาสได้มาอยู่เล่นใกล้วัดเจ้าของอยู่ก็เลยแวะมากราบ
หมามันเฮาใส่ข่อย
<laughs>
ข่อยไม่คือว่าข่อย
นี่ค่ะหลวงตาให้เสบียงเฮาไปแจกพี่ๆแดนเซอร์กินอยู่หลังเวทีนะคะ มีนมมีขนม กับน้องผึ้งมารีดเอาขูดรีดมาเลย <laughs> งั้นเก็บขยะได้ว่าซั่น บ่ได้ขูดรีดฮะ
จะมารีไถติมาวัดอ่ะ
บ่ มากราบไหว้ซื่อๆนะคะ ถ่ายได้บ่ สิได้ตังค์มีหลานสาวเป็นยูทูบเบอร์นี่นะคะ โอ้ขออนุญาตใส่ฟิลเตอร์ <laughs> หลวงตาก็เลยมีปากแดงหน้าแดง ขออนุญาตพ่อพ่อแม่แม่ด้วยค่ะบัดที่นี่ฟิลเตอร์จับหน้าหลวงตาบ่โอเคค่ะ นี่เด้อค่ะหลวงตามหาประเทืองค่ะ เพิ่นเป็นรองเจ้าอาวาสอยู่ วัดพระสมุทรเจดีย์อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เพิ่นเป็นคนส่งน้องผึ้งเรียนตั้งแต่ม.1 มาจนว่าจบปริญญาเนาะค่ะ จนได้จบมาเป็นครูแต่ว่า ลื่นความค่ะอยากไปเป็นหมอค่ะ จากเป็นครูอยู่ดีๆเลยอยากเป็นหมอ หมอลำค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เลยได้เข้ามาเบิ่งเลาแบบว่าเรียวๆนะคะ อาจสิแต่งตัวบ่สุภาพแหน่แต่ว่าฟิลเตอร์คือไปจับหน้าเลาจนปากแดงค่ะ นี่แหละค่ะ สภาพการเป็นอยู่ แล้วก็เราก็จะมาเห็นพี่สาวของเรานะคะ กำลัง นี่นะคะเป็นแม่
แม่นม แม่นม
<laughs> เป็นพี่จิตค่ะ พี่สาวหนูเป็นแม่นมนะคะเพิ่นอยู่กับ น้องตาเลี้ยงเขาหมาเขาแมวล้างถ้วยอยู่นี่แต่กี้หนูอยู่หนูก็ได้เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ <laughs> นี่ค่ะ คือหม้อข้าวหมาเบ้อเร่อเลย เวลาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะคะ แต่ว่าช่วงนี้กะหมาแมวก็น้อยลงแล้วค่ะ เพราะว่ารุ่นเก่าๆตายเบิดแล้วเนาะพี่จิตรเนาะ แต่กี้ย่างมานี่สิแตกส่วนๆ คาบเกิบคาบขาแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังอยู่สามสี่โตก็ยังกระโดดใส่อยู่ค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ อยากย่างถ่ายให้เบิ่งความเป็นอยู่แต่กี้ของน้องผึ้งเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาบ่มีเวลาแล้วแหมค่ะ
เอาน้ำไปกินบ่ล่ะนั่น
โชเฟอร์ขนของไปโลดแล้ว มื้อนี้พี่ชายก็สิไปส่งเด้อค่ะ มื้อนี้น้องผึ้งก็ขออนุญาตจบคลิปการมานอนวัด นอนพักอยู่วัดที่น้องผึ้งอยู่เพียงเท่านี้เด้อค่ะ ฝากพ่อๆแม่ๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจน้องผึ้งแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้พบกันที่พระประแดงอาเขต อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ผู้ใดอยู่ใกล้มาให้กำลังใจน้องผึ้งและทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์แหน่เด้อค่ะ
น้องแม่ประนอม โยมน้อม
วันนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บอกกระดาษที่
เมื่อบัดนี้ให้คิดเห็นลาวแน่ ยามเฒ่าแก่ไปบ่ได้ อย่าปาให้อยู่ผู้เดียวเด้อละนาย โอ้ยนอน